วันนี้มันระแวงมันออกจากบ้านมันก็ระแวงไม่ยังก็ระแวงอยู่ดีมันเว้าให้หมู่น่ะมันมีความผิดของมันนั่นพี่น้องเอ้ยคนเว้าให้หมู่แบบนี้เนี่ยจะว่ามันสิดีบ่
สวัสดีด้วยค่ะ คนกับหลายๆนะ เฮากับไทย
เดี๋ยวกระทายไปเลยแล้วพอจับไหมยังไง
จะกินไปโลดพอจับให้บ่แบบนี้บ่เป็นไทยไปโลดพอจับให้
เอาพี่น้อง เออ
ผักสลัดงามที่สุดคุณ มาเด้อพี่น้องแซ่บก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มันกินข้าวสวยหน่อยจังหน่อย ตื่นมันบ่ค่อยคึดอยากปานใด
พริกที่จิ้มกับพริกไปเลย มันเป็นร้านสองร้านติดกันพี่น้องเพราะว่าอีกร้านหนึ่งแล้วอ่อนขาย เขาไปเรียก
ทานตามสั่ง
ร้านตามสั่งลืมแล้วอีกร้านหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยว ฮ้อนๆสดฮ้อนๆแซ่บ ขันเฮาเอาเมียเงี้ยนแต่มันเป็นก้อนเนาะ มันบ่แซ่บก็ยังมากินหลัก กินใส่ครับ ยังอยากเดี๋ยวน้ำเลย ของคุณแม่ พริกเราเผ็ดบ่อย
น่าหนักที่เฮ็ดเนื้อสดนี่เนาะ